นัน อนันต์ ไมค์ทองคำโพสต์ซึ้งเผยรูปปีนเขากลับดอยกับครอบครัวในรอบสองปีใครที่ติดตามนัน อนันต์อาศัยไพรพนาตั้งแต่รายการไมค์ทองคำซีซั่นที่หกจะทราบกันดีว่านันมีพื้นเพเดิมเป็นชาวเผ่าปกากยอซึ่งล่าสุดนัน อนันต์ได้ลงภาพที่เขาเดินทางกลับดอยเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังว่างจากภารกิจส่วนตัวโดยนันได้โพสต์ภาพขณะที่เขาเดินทางกลับดอยหมู่บ้านแม่ตอคีอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากพร้อมกับครอบครัวนะครับซึ่งก็มีแคปชั่นว่าเหนื่อยหน่อยนะอยู่กับผมสองปีที่ไม่ได้กลับบนดอยเพิ่งได้กลับมันคิดถึงเนื่องจากที่ผ่านมานันได้ลงทุนสร้างบ้านใหม่ในอีกพื้นที่หนึ่งเมื่อหลายๆคนได้เห็นโพสต์ของนันพวกเขาก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจกันพร้อมเผยว่าภาพดังกล่าวเนี่ยได้ทำให้พวกเขาย้อนนึกถึงนันเมื่อวันที่เขาได้เข้าประกวดรายการไมค์ทองคำหลังได้รับแรงสนับสนุนจากคนใกล้ตัวให้ประกวดปัจจุบันนอกจากจะเป็นศิลปินที่มีงานต่อเนื่องแล้วนันก็ยังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยนอร์เทิร์นจังหวัดตากและพักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังใหม่ของครอบครัวซึ่งทำให้ที่ผ่านมาเขาไม่ได้เดินทางกลับบ้านของตัวเองเป็นเวลานานครับย้อนกลับไปในช่วงที่นันเข้าประกวดรายการไมค์ทองคำแรกๆนะครับนันก็บอกว่าตนเป็นคนจากเผ่าปกากยอเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านแม่อุสุวิทยาที่บ้านเลี้ยงสัตว์และนันก็หาของป่าขายและทั้งครอบครัวก็มีนันคนเดียวนะครับที่ได้เรียนหนังสือนันต้องเดินทางระยะทางกว่าสิบเจ็ดกิโลเมตรเพื่อไปเรียนซึ่งนันเองก็ต้องยอมรับมันให้ได้ครับบ้านของนันเนี่ยอยู่ห่างจากตัวเมืองจังหวัดตากทั้งหมด สี่สิบห้า กิโลเมตรเป็นทางลูกรัง สิบเจ็ด กิโลเมตรและเดินเท้าเข้าบ้านอีก ห้า กิโลเมตรทั้งหมู่บ้านมีทั้งหมด ห้า หลังคาเรือนครับมีคนในหมู่บ้านไม่ถึง ยี่สิบ คนไม่มีไฟฟ้าใช้เทียนไขหรือติดฟืนเอามีครั้งหนึ่งนะครับที่แม่ของนันเนี่ยไม่สบายแล้วก็นันเองก็ต้องแบกแม่ไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งเพื่อต่อรถไปยังโรงพยาบาลแต่นันก็ไม่อยากเสียแม่ไปครับจึงต้องทำให้เต็มที่ตอนที่แบกแม่เนี่ยนันเองก็กลัวว่าจะเสียแม่ไปเพราะว่าแม่ไม่ไหวจริงๆหากไม่พาแม่ไปโรงพยาบาลแม่ก็อาจจะจากไปจริงๆซึ่งสิ่งที่นันต้องการคือถนนเข้าบ้านอยากได้มากกว่าไฟฟ้าเสียอีกครับด้วยความที่รักเสียงเพลงและก็รักถิ่นฐานบ้านเกิดทำให้นันเนี่ยต้องหัดร้องเพลงเป็นภาษากลางแม้ว่านันจะติดสำเนียงชนเผ่าไปบ้างแต่คณะกรรมการและก็ผู้ชมก็เห็นถึงความสามารถของหนุ่มน้อยคนนี้นั่นเองครับจนนันเนี่ยสามารถที่จะฟันฝ่าเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้ในที่สุดโดยปัจจุบันนะครับหลังจากที่คว้าแชมป์ไมค์ทองคำซีซั่นที่หกได้สำเร็จแล้วชีวิตของนันอนันต์ไมค์ทองคำก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างมากเลยสามารถที่จะสร้างบ้านราคาหลายล้านบาทให้กับครอบครัวได้อย่างที่ตั้งใจถือว่าเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่เป็นแบบอย่างของทุกๆคนนะครับโดยหลังจากคว้าแชมป์ไมค์ทองคำซีซั่นที่หกนันอนันต์เองเนี่ยก็ยังได้รับรางวัลลูกที่มีความกตัญญูอย่างสูงต่อแม่ครับเนื่องในงานวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็ยังได้รับรางวัลบุคคลสงเคราะห์ดีเด่นแห่งปีประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม สาขาจิตอาสา และบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม รางวัลตาช่างทอง นำความภูมิใจมาให้กับแม่ๆ แฟนคลับ และก็ครอบครัวอย่างมากเลยนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทำความดีต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ